สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ วันนี้ผมมีรถตู้ของกสทช มาอีกสองคันนะครับฮทเจ็ดหกสามหนึ่ง และฮทเจ็ดหกสองเจ็ดวันนี้ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้ก่อน ราคาเท่ากันนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน วันนี้มารีวิวคันนี้เพราะไมล์น้อย ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กสทชเนี่ยรู้อยู่แล้ว สเปคเขาเทพ สเปคเขาแน่น ไมล์เขาน้อย ปีเขาใหม่นะครับ ปีสิบแปด Commuter ปีสิบแปด สามจุดศูนย์ สภาพดีๆ สวยพร้อมใช้แล้ว เบาะโซฟาใหญ่ๆ สามแถว เก้าที่นั่ง มี navigate มี navigator มีจอ Android นะครับ มีจอกลางให้ด้วย คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสนสองหมื่น อ่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นกระจังหน้าเงาเงาแบบนี้นะครับ โฉม minor change แน่นอน ไฟ multi reflector นะครับ กันชนหน้าใสๆใหม่ๆ เราจัดการให้ครบหมดแล้ว เก็บงานครับ บริษัทเพชรยนต์เราไม่ได้ขายรถเดิม เราขายรถเก็บงานนะครับ รถปรับสภาพพร้อมใช้ พี่ๆเอาไปใช้เนี่ยใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ สบายใจได้นะครับ เข้าศูนย์มีประวัติต่อเนื่อง คันนี้มีไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ ขับเช้ามุ่งเช้ามืดนะครับ สบายใจได้ อ่ะ เราเก็บงานให้ครบหมดแล้ว สังเกตนะครับ จากฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่ได้มีรอย เอ่อ เขาเรียกว่ารอยลักยิ้มหรืออะไรเลยนะครับ รอยถลอกไม่มีเลย เราเก็บงานให้ครบหมด เราขายรถปรับสภาพ ไม่ได้ขายรถเดิมนะครับ นี่ลวดลายของตัวซุ้มล้อนะครับ ต้องบอกเลยว่าโค้งมนนะครับ ปกติ นี่เก็บงานให้ครบหมดแล้ว รถสวยพร้อมใช้มากๆคันนี้ ตัวล้อนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กสิบห้านิ้ว ได้ยางกู๊ดเยียร์นะครับ เป็นดิสเบรกล้อหน้า อ่ะ เดี๋ยวผมมาดูนี่กันนะครับ ด้านในนะครับ เราเคลือบกันสนิมให้นะครับ ทุกซุ้มล้อเลย นี่ ทุกซุ้มล้อนะครับ เคลือบกันสนิมให้แล้วนะครับ ก็ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ สบายใจได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวผมดูปียางให้สักครู่หนึ่ง สำหรับคันนี้นะครับ จะได้ยางปลายปีสองหนึ่งนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆอย่างแน่นอน นี่ที่ผมบอกของกสทชเนี่ย เบาะเขาเทพนะครับ เบาะเขานั่งสบายจริงๆ ได้เบาะโซฟาใหญ่สามแถวเก้าที่นั่งแบบนี้นะครับ นี่ เกสตูใหม่ๆนะครับ มีพรมกระดุมให้แล้วนะครับ ที่พื้น เบาะโซฟาใหญ่ๆ มีจอกลางนะครับ มีจอ Android มี Navigator System นะครับ ที่เป็นแบบเอ่อเชื่อมต่อเนี่ย เชื่อมต่อกับดาวเทียมให้แล้วนะครับ นี่ได้เบาะใหญ่ๆ สามแถวเก้านั่งแบบนี้นะครับ พี่ท่านไหนสนใจไม่อยากให้พลาดนะครับ เอ่อขายหมดไปแล้วมันเข้ามาอีกสองคันนะครับ นี่เข้ามาอีกสองคัน คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นคันข้างๆนะครับไมล์เก้าหมื่นแต่ราคาเท่ากัน เลือกก่อน ได้ไมล์น้อยก่อนนะครับ สนใจเข้ามาชมได้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรี เดี๋ยวผมจะมาต้อนรับ จะพามาชมคลังรถตู้ด้วยตัวเองนะครับ ทักไลน์เข้ามา ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ผมยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวผมพาชมเองเลย นี่ นี่ครับ ก็ด้านข้างนะครับ ลวดลายของตัวซุ้มล้อนะครับ ลวดลายของตัวตรงกลางรถ เอ่อ ฟิล์มติดให้แล้วนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานแบบนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะ ต้องทักไลน์ผมเท่านั้น ซื้อรถตู้ก็ต้องซื้อกับผู้ชำนาญด้านรถตู้นะครับ channel นี้เท่านั้นเลย อ่ะ คันนี้มีกล้องถอยให้เราด้วยนะครับ ลืมแจ้งไป มีกล้องถอยเชื่อมต่อกับจอ ดี วี ดี จอ Android ข้างหน้าให้แล้ว นี่ ผมพาดูท้ายนะครับ คันนี้ท้ายเดิมไทโคอิโตะ ไฟเดิมแท้โรงงานนะครับ แล้วก็มีซีลซิลิโคนแบบนี้นะครับ มีเมนอาร์คเรียงๆแบบนี้ โช้คเด้งดึงนะครับ ไม่ได้มีฝืดแต่อย่างใด เมนอาร์คด้านบนนะครับ ไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยทำใหม่ รถสวยเดิมโรงงาน ประวัติแท้ ประวัติสูตรนะครับ นี่ ปั๊ม L ปั๊ม I อยู่ครบ น็อตด้านบนไม่เคยขยับ แม้กระทั่งตรงเนี้ยปกติมันจะมีรอยเลอะๆ อันเนี้ยใหม่มากๆเลยนะครับ ไม่เจ็ดหมื่นเอง รถปีสิบแปด สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดการ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสนสอง ไฟเดิมแท้โรงงานทั้งสองฝั่ง ไฟไม่เคยแตกไม่เคยโดนมานะครับ อันนี้อ่ะเมนอาร์คเรียงหกกับสอง อันนี้เดิมแท้โรงงานแน่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวไฟเบอร์นะครับ กันชนเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าชนนิดหน่อยเขาก็เปลี่ยนแล้วนะครับ รอยถลอกเขายังเปลี่ยนเลยนะครับสำหรับไปเคมศูนย์อ่าพรมกระดุมนะครับ มีให้แล้ว เดี๋ยวทำความสะอาดอีกเล็กน้อยก็พร้อมปล่อยแล้ว นี่ลำโพงอยู่ด้านบนนะครับ มีเอ่อค้อนให้ มีถังดับเพลิงให้นะครับ สเปคนี้ เบาะโซฟาใหญ่ๆ สามแถวเก้านั่ง มีจอกลางด้วย พี่ๆท่านไหนสนใจไม่อยากให้พลาดกันนะครับ รถสเปคเทพ สเปคสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ชม อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ กำลังเดินมาด้านหน้า เดี๋ยวสตาร์ทให้ชมกัน รถสเปคสวยๆแบบนี้ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน อ่ะ ไมล์เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับ ชึ่งเดียวติดได้จอ Android ของ Pioneer นะครับ ด้านบนนี่พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ อันนี้ก็มีเป็นจอกลางตรงนู้นนะครับ
ให้ลืมเธอไปจากหัวใจ
โอ้ยดัง
ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง
นะครับ สวยไหมครับ เพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะครับคันนี้ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผม ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ฮอถอเจ็ดหกสามหนึ่ง กสทช.ปลดประจำการ สเปคเทพๆ ออปชั่นแน่นๆ แบบนี้ โทรเข้ามาทักไลน์เข้ามา ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่แจ้งมาได้นะครับ ผมมีปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สำหรับเกียร์ manual ให้เลือกกัน นี่ ยี่สิบกว่าคัน นี่เรียงเป็นตับแบบนี้ อันนี้แค่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีอยู่ที่สาขาหนึ่งอีกนะครับ สนใจทักไลน์เข้ามา นะครับยินดีให้บริการนะครับ ช่วงนี้ได้โปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะครับขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเท่านั้นทักไลน์มาได้เลย นึกถึงรถตู้มือสองคัดเกรด A นึกถึง Channel คุณเป็กรถตู้มือสองเท่านั้น วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ